บ่อเก่าบ่อชำรุด บ่อแตกร้าวแบบนี้นะครับ ห้ามทิ้งนะครับผม เราสามารถมาประยุกต์ซ่อมแซม สามารถเลี้ยงกบได้นะครับ เราสามารถปรับมาเลี้ยงกบแบบธรรมชาติ บ่อปูนที่แตกร้าวเรามาซ่อมเพื่อใส่น้ำให้กบลงไปเล่นน้ำได้นะครับ เหมือนที่ผมทำบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมก็ทุบทุบทุบแล้วก็ซ่อมแซมจุดไหนที่น้ำซึมน้ำรั่วแล้วก็ปะนะครับ ครับผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ เขาก็ไปอาศัยน้ำเล่น ด้านล่างก็จะเป็นดินนะครับ เป็นบ่อดิน พื้นที่มีแต่ดินนะครับ มีด้านบนก็จะเก็บน้ำใช้บ่อเก่านะครับ ใครมีบ่อเก่าบ่อแตกร้าวอย่างนี้ครับ สามารถมาประยุกต์ มาปรับพื้นที่เลี้ยงกบได้นะครับ อย่างบ่อนี้ผมก็จะทำการทำบ่อเพิ่มนะครับ ผมจะทุบให้ต่ำลง แล้วก็จะมาปรับด้านล่างให้เก็บน้ำได้นะครับ ให้กบได้ขึ้นมาอาศัยน้ำเล่นตรงนี้ จะเป็นสองบ่อตรงนี้ตรงนู้นนะครับ ผมก็จะก่อปักเสาเอาผ้าลี่มาล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบมานี่เลยฮะ มาตรงที่กรงตั๊กแตนที่ทำไว้นะครับ ก็จะมาเชื่อมกับบ่อกบอีกบ่อนึงนะครับ การเลี้ยงกบบ่อดินแบบนี้ ผมรู้สึกว่าจะเลี้ยงได้ง่ายนะครับ ถ่ายเทน้ำได้สะดวก ลูกกบที่เรานำมาปล่อย จะไม่มีตายเลยนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงมา การป้องกันเกี่ยวกับ สัตว์มาทำร้ายก็จะมีพวกงู บ้านใครใกล้ บ้านที่เลี้ยงแมวก็ควรระวังนะครับ แค่เราหมั่นมาคอยดูแลสอดส่องดูบ้างนะครับผม มาบอกกล่าวให้ทุกคนได้รับทราบนะครับ ว่าใครมีบ่อเก่าแบบนี้ สามารถมาซ่อมแซม เก็บน้ำได้ เพิ่มพื้นที่ในการเลี้ยงกบนะครับ ให้เขาลงไปเล่นดิน สู่ธรรมชาติด้านล่างนะครับ ครับ คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากใครสนใจคลิปแนวนี้นะครับ ช่วยติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือช่วยแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ